สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Facebook นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการซ่อนสตอรี่ใน Facebook อะค่ะ จากเพื่อนบางคนนะคะ ที่เราไม่ต้องการให้เขาเห็นสตอรี่ของเราอะค่ะ อ่ะเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ อย่างแรกก็มาที่แอป Facebook นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงหน้าหลักตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เรามาที่ขีดสามขีดด้านบน ถ้าเป็น iPhone จะอยู่ด้านล่าง คลิกเข้าไปเลยนะคะ เลื่อนลงมานะคะ จะเจอคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เลือกตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาที่การตั้งค่านะคะ อ่า ให้เลื่อนลงมานะคะ จะเห็นตัวนี้ การรักษาความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงหน้านี้ใช่ไหมคะ เราจะเห็นกิจกรรมของคุณ ให้เพื่อนๆมาดูตรงส่วนตรงนี้นะคะ ใครที่สามารถดูสตอรี่ของคุณได้บ้าง คลิกตัวนี้เลยนะคะ อ่า ปกติแล้วถ้าเพื่อนๆเลือกเป็นสาธารณะใช่ไหมคะ ก็คือสตอรี่ของเราก็คือทุกคนนะคะสามารถดูสตอรี่ของเราได้ แต่ถ้าเราต้องการซ่อนค่ะ ก็คือให้เรามาคลิกที่เพื่อนก่อนนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เราจะเห็นตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ จากตอนแรกที่เราเลือกสาธารณะ ตรงนี้จะยังไม่ขึ้นมา แต่ว่าเราต้องมาเลือกเพื่อนนะคะ ตรงซ่อนสตอรี่จากตรงนี้ถึงจะขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่า เราก็จะเห็นรายชื่อเพื่อนเราขึ้นมาใช่ไหมคะ เราก็มาเลือกอะค่ะ ว่าเราต้องการซ่อนสตอรี่ของเราอะค่ะ จากเพื่อนคนไหน อ่ะ ก็ติ๊กเข้าไปเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็กด back ออกไป กด back ออกไปปกตินะคะ เขาก็จะอัปเดตแล้วก็ทำการตั้งให้เราอะค่ะ เดี๋ยวย้อนไปดูนะคะ เดี๋ยวไปที่หน้าหลักก่อนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่หน้าหลักมาที่ขีดสามขีดตรงนี้ แล้วก็มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะคะ มาที่การตั้งค่า แล้วก็มาที่รูปกุญแจตรงนี้นะคะ การตั้งค่าความเป็นส่วนตัว อ่า กิจกรรมของคุณตรงนี้ใช่ไหมคะ เลื่อนมาตรงนี้ ใครที่สามารถดูสตอรี่ของคุณได้บ้าง จะเห็นว่าเราเลือกเพื่อน ลองคลิกเข้าไปนะคะ อ่า ตรงนี้ซ่อนสตอรี่จากจะมีชื่อเพื่อนที่เราเลือกเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ที่ว่าต้องการซ่อนสตอรี่จากเพื่อนคนนั้นนะคะ วิธีการนี้ก็จะเป็นวิธีการซ่อนสตอรี่จากเพื่อนบางคนนะคะ ที่เราไม่ต้องการให้เขาเห็นสตอรี่ของเรานะคะ ก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่ต้องการซ่อนสตอรี่จากเพื่อนเราบางคนใน Facebook ก็สามารถนำวิธีการนี้ไปใช้ได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ